วันนี้วันที่ 23 เอ๊ะ 24 24 เรื่องมันทำปลูกผักนะคะ อันนี้ลงผักกาดครึ่งกับหัวแดงครึ่ง อันนี้ลงเค อันนี้จะลงเคสนะคะ เคล สวยนะคะ สวยก็ช่างมันก็ช่างมัน ที่ต้องเจอ วันนี้คุณสามีกับคุณลูกไม่อยู่ค่ะ ไปขนของที่กระโรงเก็บไม้ วันนี้ไม่ได้ตัดฟืนนะคะ อันนี้กำลังจะปลูกเคล เอาเบี้ยเคลมาแบ่ง พื้นที่แคบเราก็ทำใส่ถาดโฟมไปก่อนนะคะ กดลงไป เราไม่ใส่ถาดหลุมนะคะ เพราะว่าเอามาปลูกแบ่งเลย เดี๋ยวถ้าเขาโตสักพักค่อยย้ายออกเป็นชุด ใส่ถาดชุดไข่ชุดมันค่ะ เพราะเคลเขาจะโตเก็บใบกินต้นลำต้นจะใหญ่ ไม่ได้ทำใส่หลุมนะคะ แผงไข่ก็มีค่ะ แต่ว่าแผงไข่กระดาษนะคะ ใส่ได้ค่ะ แต่ว่าพื้นที่บ้านเราแคบค่ะ เราไม่มีพื้นที่กว้าง อีกอย่างก็ไม่มีโรงเรือนพลาสติก เรามีแต่ผ้าคลุมธรรมดา ปีนี้ยังไม่ซื้อนะคะ ปีหน้าค่อยซื้อโรงพลาสติก เอาแค่พออยู่ไปได้ก่อน ชีวิตต้องดิ้นรนต่อไปค่ะ ย้ายบ้านบ่อยอย่างนี้แหละค่ะ ย้ายมารอบนี้รอบที่สามแล้ว ต่อไปจะไม่ย้ายแล้วเหนื่อยแล้ว ถ้าได้บ้านของตัวเองก็ไม่เอาแล้วค่ะ ไม่ย้ายแล้ว เสียดายตอนนั้นนะ โอเคค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ อันนี้ก็เคลเหมือนกันค่ะ วันนี้เดี๋ยวรอโตแล้วเดี๋ยวจะแบ่งเป็นถาดชุดใครชุดมันค่ะ